เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเอง AT clover นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเฉลย Easter egg แบบที่มีชื่อว่า Rock fruit เครดิตคือไออุกซ่านะครับผมซึ่งเป็นเอ่อช่องที่โคตรจะตึงนะก็ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ก็ Easter egg ก็อยู่ตรงนี้นะผมอยู่ที่ตรงนี้เลย ใครไม่กูแค่บอกตรงไหนอยู่ตรงไหนกูไม่บอกว่าเราว่าอยู่เกาะอะไรกูไม่บอกเลยขี้เกียจทำเองโง่ <laughs> ก็อยากดูละเอียดไปดูช่องไอเอเอ่อแอมออกซ่านะครับผมคลิปนี้เลยนะครับ นั่นแหละ ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ให้มาตรงตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะจะมีก้อนเนี่ยก้อนก้อนนะครับก้อนอะไรวะเออก้อนขาวๆมันดุนออกมาอย่างเงี้ยแล้วกดไปแล้วจะได้ค่าหัวกับกระทานะประมาณนั้นว่ากูก็ไม่แน่ใจนะนี่กับกระทาโวไปทำเคี้ยวได้นะแต่เคี้ยวแม่งตึ้งจะไปขายได้นะครับผมคลิปวันนี้นะครับชมนี้ก็ก็เล็กใส่กด subscribe ผมด้วยนะครับผมตัวลาไปก่อนสุดท้ายบ๊ายบาย